สวัสดีครับคุณผู้ชม Tip and Trick for You คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีแก้ปัญหาวิดีโอใน Facebook ไม่ยอมเล่นอัตโนมัติ หลังจากที่ผมได้ทำคลิปแนะนำนะครับเกี่ยวกับ การตั้งค่าให้วิดีโอใน Facebook สามารถที่จะ เล่นแบบอัตโนมัติ ปรากฏว่านะครับได้มีคุณผู้ชมส่งข้อความมาทางคอมเมนต์นะครับบอกว่า ทำตามขั้นตอนในคลิปนะครับเกี่ยวกับการตั้งค่าแล้วปรากฏว่าไม่สามารถที่จะเล่นวิดีโอแบบอัตโนมัติได้นะครับอย่างเช่น คอมเมนต์แรกนะครับบอกว่าทำแล้วก็ยังไม่เล่นอัตโนมัติ คอมเมนต์ที่2ทำแล้วมันก็ไม่เล่นอัตโนมัติอะครับ คอมเมนต์ที่3เปิดเล่นอัตโนมัติแล้วค่ะแต่มันไม่ขึ้นเล่นค่ะ ต้องกดเข้าไปถึงจะเล่นได้ทำไงดีคะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการแก้ปัญหากันเลยนะครับนะฮะเดี๋ยวเข้าไปที่ Facebook ก่อนเราไปดูวิธีการตั้งค่าก่อนนะครับนะฮะซึ่งหลายหลายท่านก็คงจะทราบดีอยู่แล้วล่ะนะครับวิธีการตั้งค่าในส่วนของ การที่จะทำให้วิดีโอใน Facebook นั้นเล่นแบบอัตโนมัตินั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างในส่วนของ วิดีโอสักหนึ่งวิดีโอนะครับ ยกตัวอย่างโพสต์นี้นะครับเมื่อเราเลื่อนมาเจอแล้วนะครับมันก็ไม่สามารถที่จะเล่นวิดีโอแบบอัตโนมัติได้นะครับนะจะเห็นว่ามันจะมีรูปเพลย์หรือว่านะครับอักษรการเล่นอยู่นะครับผมคราวนี้นะฮะวิธีการตั้งค่าทำไงนะครับหลายท่านก็คงทราบละนะครับเรามารื้อฟื้นกันก่อนนะครับนะฮะผม ตอนนี้เราอยู่ในหน้าฟีดข่าวนะครับนะฮะก็คือหน้าแรกของเมนู Facebook นั่นเองนะครับให้คุณผู้ชมเข้าไปที่เมนู3ขีดด้านบนขวามือนะครับ นะครับผมแล้วก็ไปที่การตั้งค่า นะครับผมต่อไปก็นะครับ ปัดขึ้น มาที่สื่อครับตรงนี้ นะครับหลายท่านก็ทราบดีแล้วนะครับผมแต่อันนี้เป็นการนะครับเป็นการรื้อฟื้นนิดนึงนะครับผมโอเคเมื่อเข้ามาแล้วนะครับ จากเดิมไม่ต้องเล่นวิดีโออัตโนมัติเนี่ยเราเลือกไว้อยู่เราก็ เลือกในส่วนของใช้อินเทอร์เน็ตมือถือและ Wi-Fi นะครับเราก็เลือกเลย ในกรณีที่คุณผู้ชมใช้ Wi-Fi เท่านั้นก็หมายความว่าถ้าคุณผู้ชมมี Wi-Fi มันก็จะเล่นให้เราโดยอัตโนมัตินะครับแต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมใช้อินเทอร์เน็ตมือถือก็ไม่สามารถจะเล่น แบบอัตโนมัติได้นะครับเพราะฉะนั้นจึงจะต้องเลือกอันแรกนะครับใช้ทั้งเน็ตมือถือใช้ทั้ง Wi-Fi นะครับเราก็เลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะปัดขึ้นเล็กน้อย กรณีที่เราเลือกเล่นอัตโนมัติแล้วต้องการจะให้มีเสียงด้วยหรือเปล่านะครับ ตอนนี้เราปิดอยู่นะครับนะฮะเวลาเล่นอัตโนมัติจะไม่มีเสียงนะครับเพราะฉะนั้นอยากให้มีเสียงเราก็เปิดใช้ปึ๊บ โอเคนะครับคราวนี้เราก็กลับไปนะครับแบ็กออกไปเลยนะครับเพื่อทำการ refresh Facebook ใหม่นั่นเองนะครับผม โอเคหลังจากนั้นเราก็เข้าไปที่ Facebook เหมือนเดิม หลังจากนั้นเราก็เข้าไปที่โพสต์เมื่อสักครู่นี้ครับ นี่ครับผมเมื่อมาเจอโพสต์ที่ยกตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้นะครับเมื่อสักครู่นี้มันไม่สามารถจะเล่นได้นะครับหลังจากที่เราตั้งค่าแล้วปรากฏว่ามันจะเล่นแบบอัตโนมัตินั่นเองสำหรับนะฮะในส่วนของโพสต์ที่เป็นวิดีโอนั่นเองนะครับคุณผู้ชม แต่ว่า นะครับ อย่างที่ผมบอกเมื่อข้างต้นนะครับว่า มีหลายท่านนะครับที่ตั้งค่าแบบนี้แล้วไม่สามารถที่จะเล่นวิดีโอได้นะครับเราไปดูวิธีการแก้ปัญหากันเลยนะครับคุณผู้ชม นะครับในกรณีที่เรานะครับทำการตั้งค่า ในส่วนของวิดีโอใน Facebook ให้เล่นอัตโนมัติแล้วปรากฏว่าไม่สามารถที่จะทำได้นะครับอันดับแรกเลยนะครับให้คุณผู้ชม เข้าไปที่ Facebook แล้วไปที่เมนู3ขีดนะครับแล้วก็ปัดขึ้นที่สุดออกจากระบบครับ ออกจากระบบเลย โอเคนะครับหลังจากที่ออกจากระบบแล้ว ให้คุณผู้ชม ไปที่ในส่วนของ การตั้งค่านะครับนะครับปัดลงมาไปที่ในส่วนของรูปเมนูไม่ใช่ใช่รูปเมนูที่เป็นลักษณะฟันเฟืองนะครับก็คือการตั้งค่านั่นเองแตะเข้าไป ปัดขึ้นไปที่การจัดการแอปหรือว่าแอปเฉยๆนะครับแตะเข้าไป หลังจากนั้นเลื่อนหาแอป Facebook นี่ครับแอป Facebook เราก็แตะเข้าไปเลย แตะที่เก็บ ลบแคทเลยนะครับตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็จัดการข้อมูลแตะเข้าไป ตอบตกลง นะครับแค่นี้เองนะครับหลังจากนั้นเราก็เข้าไปที่แอป Facebook นะครับทำการใส่หมายเลขโทรศัพท์หรือว่าในส่วนของ Gmail รวมไปถึงรหัสผ่านนะครับคุณผู้ชมพอเข้าไปแล้วนะครับ นะฮะเราก็ทำการลองดูลองเปิดฟีดข่าวดูนะครับว่ามันเล่นให้เราหรือเปล่าในส่วนของวิดีโอนะครับผมในส่วนนี้ ถ้ายังไม่เล่นให้เราอีกนะครับให้คุณผู้ชมเข้าไปที่ Play Store เลย และพิมพ์คำว่า Facebook ครับคุณผู้ชม FACEBOOK กดค้นหา นะครับแตะที่ไอคอน Facebook นะครับทำการถอนการติดตั้งนะครับคุณผู้ชมหลังจากที่เรานั้นทำการถอนการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ทำการติดตั้งใหม่นะครับติดตั้งใหม่เสร็จเรียบร้อยเราก็เข้าไปที่ Facebook แล้วก็ล็อกอินเข้าไปใช้งานนะครับ แล้วก็ทำการตั้งค่าเหมือนต้นคลิปใหม่เลยนะครับผมคราวนี้ก็ลองดูนะครับว่ามันจะเล่นให้เราได้หรือไม่นั่นเองนะครับคุณผู้ชมและนี่ก็คือวิธีแก้ปัญหาในส่วนของวิดีโอใน Facebook ของเรานั้นไม่สามารถที่จะเล่นแบบอัตโนมัติได้ในกรณีที่เราทำการตั้งค่าแล้วนั่นเองนะครับฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Tips and Tricks For You ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณสำหรับการรับชมสวัสดีครับ